มากราบสวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่ทุกคนครับพี่น้องวันนี้ เฮ็ดแจ่วครับพี่น้องต้มเครื่องใน หมูครับพี่น้องจิ้มแจ่วครับพี่น้องนี่ มาเด้อครับพี่น้องกินนำกันครับพี่น้องกดออกเลยครับพี่น้อง มีไส้ มีปอดเครื่องในว่าง่ายๆครับพี่น้องเนาะ นี่ ต้มจิ้มแจ่วครับพี่น้อง เด้อ นี่แหละ แนวเป็กยังหวานเด้เนาะคือคัก นี่ครับพี่น้อง ปึ้ง กดออกเลยว่ะ กดออกเลยจิ้มแจ่วครับพี่น้อง แล้วแต่มักแจ่วเปรี้ยวแจ่วขมแล้วแต่มักสิเฮ็ดมื้อนี้ แจ่วเปรี้ยวครับพี่น้องบักนาว อ่ะไปแล้วครับพี่น้องขอกราบสวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่ผู้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์ฝากกดติดตามนำเด้อครับพี่น้องเพื่อสิเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปอีกต่อไปครับพี่น้องไป